วันนี้จะพามารับชมกับกระบะ Ford Ranger ค่ะ Wildtrak เกียร์ออโต้ สองจุดสอง รถปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ค่าตัว สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน ผ่อนเริ่มต้น แปดพัน นะคะ เครดิตดีค่ะ จัดได้เต็มไม่ต้องดาวน์ด้วยนะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับใครอยากดูรถตัวจริงนะคะ search พี่ดิลกรถมือสองแล้วก็ตรงตาม map มาได้เลยค่ะ เขามาพร้อมกับชุดแต่งเฉพาะของ Wildtrak ให้รอบตัวคันเนาะ แล้วก็จะมีสกู๊ปฝากระโปรงมาให้ด้วย กระจังด้านหน้าปักโลโก้ เอฟ โฟร์ อาร์ ดี มาให้อย่างหล่อเลยค่ะ เปิดห้องเครื่องให้ดูก่อนนะ ก่อนพารับชมออปชั่น Wildtrak คันนี้จ้า สวยเดิมรับประกันเลยค่ะ อ่ะโช้คค้ำฝากระโปรงด้านหน้าก็มีให้ด้วย เปิดได้แบบสบายๆเลยเนาะน็อตฝากระโปรงไม่ขยับค่ะ สวยๆกริบๆเลย สติ๊กเกอร์เหรียญบาทนะคะ ปั๊มฟอร์ดเนาะนี่เลยค่ะ แนวสปอร์ตเดิมโรงงาน สติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบเลยนะคะ สภาพห้องเครื่องนี่เลยจ้ะ ไม่มีน้ำมันเครื่องเยิ้มไม่รั่วไม่ซึมเลยนะคะ อ่าต่อออปชั่นกันค่ะสำหรับด้านข้างตัวรถเนาะก็จะมีซุ้มล้อค่ะ ที่เป็นชุดแต่งอุปกรณ์มาตรฐานของรุ่น Wildtrak นะคะ แม็กล้อยางใหม่จากขอบ สิบหก เนาะแต่งมาให้เท่มากใส่เป็นยาง บี เอฟ Goodrich นะคะซูมดูด้านล่างนิดนึง สวยเดิมรับประกันค่ะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อนะคะ เป็นเครื่อง สองจุดสอง เกียร์ออโต้ หก สปีดค่ะ กระจกมองข้าง มีไฟเลี้ยวในตัวเนาะ เป็นตัวยกสูงที่มาพร้อมกับบันไดข้างค่ะ กุญแจรีโมทสองดอกครบแบบนี้เลยนะคะ รุ่นนี้เขามีราวแหลกหลังคาให้ด้วยค่ะ อ่ะสำหรับภายในห้องผู้โดยสารเนาะ เบาะนั่งเป็นเบาะหนังดีไซน์เฉพาะของ Wildtrak ค่ะ ปักโลโก้ Wildtrak มาให้สวยๆเลยจ้า ปรับตามสรีระได้นะ ปรับสูงต่ำได้ ปรับเอนนอนได้ค่ะ นี่เลย ใช้งานง่าย ๆนะคะ นี่ประมาณนี้ค่ะ อ่ะ รุ่นนี้กุญแจสตาร์ทเนาะ กระจกปรับพับไฟฟ้าค่ะ พวงมาลัยมีล็อกความเร็ว cruise control เป็น multifunction หุ้มด้วยหนังเดินตะเข็บด้ายสีส้มมาให้สวยๆเลยค่ะ มีหน้าจอ touchscreen สัมผัส เชื่อมต่อทุกความบันเทิงได้หมดเลย มี navigator ด้วยนะ อ่า แอร์เป็นระบบออโต้ค่ะ เกียร์ออโต้ให้เช่นเดียวกัน เบรกมือ manual นะคะ บำรุงรักษาง่ายเนาะ คอนโซลด้านหน้าตรงนี้ค่ะ มี ยู เอส บี ให้ทั้งหมด สอง ตำแหน่งนะคะ คอนโซลกลางมีช่องวางแก้วน้ำเนาะ พักพิงแขนบุหนังมาให้อย่างดีนะคะ ช่องเก็บสัมภาระค่อนข้างกว้างเลยค่ะ กระจกฝั่งคนขับมี ฝั่งคนนั่งก็มีให้ด้วย อ่า ด้านบนสวยๆเลยนะ ไม่ยังไม่มีการเจิมเลยนะคะ โอเค สำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะ คอนโซลกลางด้านหลังเนาะเขาก็จะมีปลั๊กชาร์จให้หนึ่งตำแหน่ง Power Outlet หนึ่งตำแหน่งค่ะ เบาะนั่งเป็นดีไซน์เดียวกันเลย เป็นเบาะหนังปักโลโก้ Wildtrak เฉพาะรุ่นนะคะ ตัดด้วยส้มดำสำหรับด้านท้ายกระบะค่ะ โดดเด่นด้วย roll bar เนาะที่เป็นดีไซน์เฉพาะของ Wildtrak นั่นเอง แล้วก็จะมีชุดแต่งกรอบตาไฟท้ายค่ะ กล้องถอยเซ็นเซอร์กะระยะเนาะ มือเปิดของเขาคาดด้วยสีดำตัดด้วยสีดำค่ะ liner คือนูนมากผ่านการใช้งานมาน้อยสุดๆ แนวสปอร์ตเดิมโรงงานหัวน็อตด้านท้ายไม่มีขยับเลยนะ อีกอย่างหนึ่งเลยค่ะ มีตัวช่วยผ่อนแรงท้ายกระบะด้วย เขาเสริมโช้คมาให้นั่นเองจ้ะสำหรับพี่ๆท่านไหนตามหากระบะ Ford Wildtrak Auto สองจุดสอง นะคะ คันนี้รถปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน เครดิตดีส่ง แปดพัน เท่านั้นนะคะ